สวัสดีจ้าแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กับแอดมินนะคะ ขอบคุณทั้ง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่าที่น่ารักทุกท่านนะคะ ขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนนะคะ ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด โปรดรับชมเพื่อความบันเทิงและใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ เด็กที่อายุต่ำกว่า สิบแปด ปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ พี่น้องจ๋า แนวทางตัวเลขก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะคะ เป็นเรื่องปกติ เป็นเรื่องธรรมดานะคะ มีขึ้นมีลง มีเข้ามีออกปะปนกันไปนะคะ แอดมินก็จะพามาในแนวทางรัฐบาลลาวพัฒนาเม็ดเดียวนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี มีสามมีเก้านะคะ มีหกมีสี่มีเจ็ดแล้วก็มีหนึ่งนะคะ ส่วนเด่นนะคะแอดมินให้เด่นไปที่หนึ่งนะคะ เราก็มารูดหนึ่งกันนะคะก็จะมีหนึ่งศูนย์นะคะหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งสามหนึ่งสี่นะคะหนึ่งห้านะคะหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดแล้วก็หนึ่งเก้านะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะจะเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหกหนึ่งศูนย์หนึ่งเจ็ดนะคะแล้วก็จะเป็นหนึ่งสามนะคะ ใครอยากได้แนวทางนะคะเลขน้อยนะคะแอดมินก็มีช่องทางให้นะคะ S O D A S A นะคะแปดแปดศูนย์ห้านะคะ ฟรีนะคะหนึ่งอาทิตย์นะคะ ฟรีนะ ก่อนออกไปก็ฝากด้วยนะคะ ฝากบ้านหลังเล็กๆน้อยๆไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ ฝากปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะ แอดมินจะได้มีกำลังใจคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงดูดวงเฮงกันทุกวันทุกคนนะคะสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีจ้า